สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูพิษณีสังเชื้อจิตอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนการใช้เครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่าค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่ใช้แสดงการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนั่นเองค่ะ มาดูที่เครื่องหมายแรกกันเลยนะคะ เครื่องหมาย ขีดสองขีดนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง แสดงการอะไรคะ เท่ากับนั่นเอง ต่อไปนะคะ เครื่องหมายอะไรคะมีขีดสองขีดแล้วก็มีเส้นทับตรงกลาง เราเรียกว่าเครื่องหมายไม่เท่ากับ แสดงว่าไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายมากกว่า แสดงให้ถึงเห็นถึงอาการหรือจำนวนที่มากกว่านั่นเอง คือจำนวนที่มากกว่านะคะ จะอยู่ที่มุมกว้างนะคะ ส่วนจำนวนที่น้อยกว่าก็จะอยู่ที่ด้านแหลมนะคะ มุมที่อยู่ด้านแหลมนั่นเอง ต่อไปค่ะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ เครื่องหมายที่แสดงจำนวนอะไรคะ อาการน้อยกว่านั่นเองนะคะ ด้านที่น้อยกว่าก็คือด้านที่อยู่ในมุมแหลมนะคะ ด้านที่มากกว่าก็คือด้านที่กว้างนะคะ นักเรียนสังเกตและจำแค่นี้เองง่ายๆค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ การเปรียบเทียบในทางคณิตศาสตร์จะเปรียบเทียบจากทางซ้ายมือไปทางขวามือค่ะนักเรียน ดูตัวอย่างเลยนะคะ จำนวนที่คุณครูให้ตัวอย่างมาคือจำนวน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กับ สองร้อยสามสิบเจ็ด เป็นไงคะ ก็คือไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ สองร้อยสามสิบเจ็ด กับ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ และสามารถตอบได้สองคำตอบค่ะ คือ หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่เท่ากับ สองร้อยสามสิบเจ็ด เขียนแทนด้วยเครื่องหมายนะคะ ไม่เท่ากับค่ะ หรือนะคะ อาจจะตอบว่าอะไรคะ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มากกว่า สองร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ดูต่อไปเลย หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย เป็นไงคะลูก เท่ากันนั่นเองค่ะ หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย เท่ากัน เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ อ่านว่าอะไรคะ หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดแบบทดสอบความคิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพราะวันนี้คุณครูจะไม่ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันค่ะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ หนึ่งเก้าสี่ กับ สามเเก้าสิบสี่ ข้อสอง เจ็ดสิบสี่ กับ สองศูนย์สี่ ข้อสาม หนึ่งห้าศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่งสาม ข้อสี่ สี่ศูนย์ศูนย์ กับ ห้า เฉลยค่ะ เป็นไงคะ หนึ่งเก้าสี่ น้อยกว่า สามเก้าสี่ ก็ต้องเติมเครื่องหมาย น้อยกว่านั่นเอง เฉลยข้อสองค่ะ เจ็ดสิบสี่ น้อยกว่า สองร้อยสี่ ก็ต้องเติมเครื่องหมาย น้อยกว่านั่นเอง เฉลยข้อสามค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มากกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม เป็นไงคะ ก็ต้องเติมเครื่องหมาย มากกว่านั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อสี่นะคะ สี่ร้อย กับ ห้า เป็นไงคะ ถูกต้องค่ะ สี่ร้อย มากกว่า ห้า เราก็ต้องเติมเครื่องหมายมากกว่านั่นเอง สรุปเลยนะคะ เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายไม่เท่ากับ เครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่า ใช้เขียนระหว่างจำนวนสองจำนวนซึ่งนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยเราจะดูที่จำนวนฝั่งซ้ายมือไปหาจำนวนฝั่งขวามือนะคะ เปรียบเทียบกันสองจำนวน วันนี้คุณครูไม่ได้ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ไม่ได้ให้นักเรียนเขียนลงสมุดเลย เราทำไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะทบทวนความรู้ของเราและลดภาระงานให้กับนักเรียนค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ